ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่กูยบุรีรัมย์ Channl อันนี้คืองานเสริมของเรานะครับ ช่วง 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมงช่วงเช้านะครับ เราก็จะมาทำงานเสริมของเรานะครับ เป็นการแพ็คของส่ง นะครับ แพ็คของส่งเคอรี่นะครับ ก็เป็นงานอดิเรกงานเสริมอีกช่วงระยะเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ
แดงเล็กหมด
แดงเล็ก ไหนได้ ครับก็ สินค้าของเราก็มีหลากหลายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ขอไข่ไก่ 4 ฟองธรรมดา8 แพ็ค
เรามีพร้อมพนักงาน ทำงานเยอะแยะเลยนะครับ เราจะส่ง
ไข่ไก่4 ฟองธรรมดา8 แพ็ค ไม่ต้องปิดกล่องนะคะวางหน้าออฟฟิศ
8 แพ็ค โอเค เห็นไหม
เอาลูกชิ้นไส้อย่างวงนี้
มันเป็นหูฟัง
ไปเอาไป
เราล้างมากินล้างมือ
หยิบแล้ว มี8 แพ็ค
ขาดแพ็คหนึ่งเอาข้าวหอม
8 แพ็ค ต่อไปอ่ะ
มี7แพ็คแล้ว
7
ว่างมีอีกไหม
อีกแพ็คหนึ่ง
โอ้ยแพ็คเดียวเอง
ตัดเหมือนเลยนะ
โอนที่ไหนล่ะ เอานี่ค่ะตกเลย
<laughs>
โอ้ยข้าวหอมเก่งจังเลย เหนียวเขาฝึกดี ยายชิดก็ฝึกทั้งวัน อะไร นู่นนู่นทำไมอ่ะ
หมดแล้วจะเอาอะไรอีก
เอากับตีนยังไม่เสร็จหรอกตีนรออีกแป๊บนึง เอาน้ำใส่ก่อนนู่น เอาน้ำใส่ละเฟิร์นพี่เฟิร์นน้ำอะไรลูก
มีดมีด
น้ำอะไรเหงื่อออกเนี่ย เหงื่อไม่ออก ตีนว่าสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์เขียวไม่อร่อย เดียว แข็งไว้แข็ง
กล้องกูตกไปบอกชิ้น
ยังไม่เสร็จเลยเหรออะไรอ่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูป
test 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 ครับวันนี้ก็ แพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะครับ จัดส่งเรียบร้อย อันนี้คือหัวหน้าแผนกแล้วนะครับ เจ๊ไก่ นี่คือพี่โบย
ไม่ได้หรอก1,250ป้า1,250ป้า
1,500ลังดีไป
1,500ใส่กี่อัน
1,500ใส่ลังดีเป็นไปได้ไงวะ
1,500ใส่
มันไอ้นี่มันแยก
มีกี่แพ็ค
โอ้ยไม่ ฮะ
1,500ใส่กับ1,500ดำป่ะ
ใช่ครับ
อย่างละแพ็คเหรอ
อืม
อ๋อลัง
นี่มันมาตั้งขึ้นสองอัน
ละชุด นอนลง แหละ
หอมตัดล้างนี่ออกเลย
โอ้พนักงานของเราครับตอนนี้มาลุมหนึ่งลัง3คน
ช่วยกันจะได้เสร็จร้อน
ครับวันนี้ก็ พนักงานช่วงเช้าของเรานะครับทำงานแพ็คของส่งเคอรี่นะครับก็ ถึงน้องแอดนะครับน้องแอดที่อยู่ เกาหลีนะครับดูอยู่ก็สบายดีไหมครับ งานชัยพัฒน์ของเราช่วยๆกันนะครับ
ช่วยอะไรนะ
อ่านมากๆเลย อันนี้ก็พนักงานตัวน้อยของเรานะครับมาช่วยทุกเช้าเลยน้องข้าวหอมน้องข้าวหอม
หอมยกมือ
สู้ๆ
สู้ๆไหม อะไรจะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ช่วงเช้า
ได้ 20 บาทด้วยนะคะแต่ละวัน
โอ้ดีแล้วครับดีแล้ว
แรงด้วยสปอนเซอร์เสียเหงื่อแต่เช้า ใช่ไหมข้าวหอม ขอบคุณนะคะป้าไก่วันนี้สปอนเซอร์คนละขวด
ผู้สนับ
น้อยมันมาอีกไหมวะบ่อย
อันนี้เสร็จ
หัวซองมาหนึ่ง อันนี้ ทางดำ
นู่นนู่นเอาซองมาเลย
จีนปากกาเมจิกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
วันนี้มีกับข้าวเที่ยงแล้วนะไข่มดแดง
พี่ให้ผมไป
ใส่ ผักหวาน
อาหารชั้นสูง เติมพลังก่อน ใครสนใจสินค้านะครับสั่งได้นะครับสินค้าของเรามีหลายหลากมากมายนะครับใส่เบเกอรี่ใส่แซนด์วิชใส่คุกกี้ใส่อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ
มิวเมจิกไปไหนอะ ซื้อกล่องข้าวหนึ่งกล่องแถมน้ำหมอเสงหนึ่งน้ำ
ครับเรามีบริการส่งทาง
ได้ยิน หายอยู่
ออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์นะครับ ส่งทั่วประเทศเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเราได้นะครับ
โอ้ยยอมมาแล้ว
ย่อคืออะไร ย่อคือภาษาอีกภาษาหนึ่งคือเผาย่อ
ว่า ย่อคือมันย่นภาษาลาว อันนี้มีภาษาสวยไหมคุณพ่อ ภาษาสวยวันนี้มีอะไร
ไม่รู้เลยเราไม่ใช่สวย
ว่า มันมาตั้งสวยได้ไงไม่รู้ต้องรู้หมดเลย
แอดแล้ว แอดแล้วแปลว่าเหนื่อยแล้วนะครับแอดแล้วแอดแอด
แล้ว 80 นาทีไปเลย
ตอนนี้9 นาทีแล้ว
มันกินแค่7 นาที
7 นาทีอันนี้ก็คนนู้นไกลๆนะ
ลุงดำกัน
ไกลก็คือลุงดำครับลุงดำเป็นพนักงานขน กับป้าคิด
พ่ออันนี้มันขยายอันนี้ในนั้น
พนักงานขนซูมได้ไง นะครับ เอาข้าวหอมต่อไปเราก็จะแพ็คสินค้า
เดี๋ยวลองฟังผลว่าผิดอะไรบ้าง
แพ็คสินค้าเข้า ตากล้องถูกใจหมด แพ็คสินค้าเข้าช่องข้าวหอมเอา
มากันเด้อ
เอา3 ออนมาเติม ใช่
กล่องขาวที่แพ็คเมื่อกี้ที่แปะเมื่อกี้
หมดแล้วเหรอโน่นอยู่ชั้นบนซ้ายสุด ชั้นบนซ้ายสุดเอาลงมาเลย
ไม่กล่องที่แพ็คแล้วที่เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นในรถเข็นนะครับ
ก็แปะฉลากเสร็จให้เขาไปแล้วนี่
อ๋อ
ตัวดำมันเหรอ
น้องกินเอาอันนี้ไปจากไร
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ติดมาอยู่นี่อ่ะ
เหมือนมันไม่พอเลย
อ๋อ มันอยู่ล็อกมันใช่ไหม
มีแค่
1,250มันไม่มีช่องใส่
มันเต็ม โอเค
มันเต็ม
ข้างล่าง
ถ้าเราจัดส่ง
สี่ออนกงก็3 ออนก็หมดแล้ว
นี่ไงลงมาแล้วนี่ เอาเติมเข้าไป นี่4 ออนกลม เอาคัตเตอร์มาคัตเตอร์อยู่ไหน
อีออนกลมหมด
หอมเห็นลุงไหม หอมไม่ถ่ายลุง ตอนนี้เราก็จะเติมสินค้าเข้าช่องนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยเขาเรียกถ้วยอะไรก็หอม
ให้น้ำจิ้ม
ถ้วยน้ำจิ้มใช่ไหม
4 ออน 3 ออน 1 ออน
อ๋อใครสนใจนะครับขายข้าวขายน้ำปลาหมึกย่างขายอะไรนะครับมีใครไม่มีถ้วยน้ำจิ้มก็สั่งได้นะใช่ไหมก็หอมสั่งได้จากที่ไหนก็หอม
4 ออนเหลี่ยม ขับมาไกลไป
ข้าวหอมบอกสั่งที่ไหนก็ไม่รู้ สั่งได้นะครับทักมาเลยนะครับทางช่องของเรานะครับเรายินดีส่งนะครับ ขาย เราขายตั้งแต่50ใบขึ้นไปนะครับส่งทั่วประเทศเลยนะครับ มันหมดไหมตีนเรียงแบบนั้นหมดป่ะ
หมด
มันหยิบยากไหมทำไมไม่เอามาแบบนี้
เอาเลย
เนี่ยเรามาสองแถวเนี่ย
อ๋อ
ชั้นในเขาไปก่อน
ไหนก็ได้
เอาเรียงข้างในก่อน ไม่ใช่
ข้างบน
เอามาก่อน เอามา เวลาเราจัดส่งเราจะได้เรียงออกมานี่ เต็มจัดชั้นในเต็ม โอเคสินค้าของเราพร้อมขายแล้วนะครับ สดใหม่ทุกวัน เราขายไม่แพงนะครับเริ่มต้นใบละบาท
ไป ค่ะ
เริ่มต้นใบเท่าไหร่นะเจ๊ต่ำสุดใบละบาทเหรอ
อะไร
เริ่มต้นใบละบาทเหรอ
อะไรนะ
สินค้าของเราเริ่มต้นใบละกี่บาทใบละบาทเหรอ
ขายเป็นแพ็คแพ็คขายเป็นใบ
ไม่เราคิดราคาถูกเราส่ง50ใบขึ้นไปไง เราคิดเป็นราคาเป็นใบก็ประมาณ อันนี้ไว้ใส่พวกแบบ
ต้องเรียนแบบหายากได้ที่ไหน
เคยฟังผมเขาหมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ หอไปขอไข่นก30 ฟองกับ15ไข่นก15 ฟองที่ฝรั่ง ไข่นก30กับไข่นก15ค่ะ
ไข่นก30กับไข่นก
เนี่ยตะกร้า
ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอยุติการถ่ายทอด
ตะกร้า
ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ยินดีที่จะทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะข้าวหอม
บ๊ายบาย
พัน
พัน